คุณผู้ชมครับที่จริงแล้วเครื่องยิงลูกระเบิด M79 นั้นไม่ใช่อาวุธที่ทันสมัยมากนักนะครับ M79 ถูกผลิตขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และเข้าประจำการในช่วงทศวรรษที่ 60 และนี่คือตัวอย่างของ M79 นะครับ โดย M79 นั้นถูกใช้อย่างแพร่หลายในช่วงสงครามเวียดนามและเคยเข้าประจำการในกองทัพไทยด้วยครับแต่ปัจจุบันถูกลดระดับลงไปเป็นอาวุธสำรองราชการเนื่องจากว่าหน่วยรบนั้นเปลี่ยนไปใช้อาวุธชนิดอื่นแทนครับ M79 เป็นเครื่องยิงลูกระเบิดแบบประทับบ่าพานท้ายปืนทำด้วยไม้ครับลำกล้องทำจากโลหะและบนกระบอกปืนจะมีศูนย์เล็ง สำหรับน้ำหนักเมื่อไม่บรรจุกระสุนจะหนักประมาณ 2.7 กิโลกรัมแต่ถ้าหากบรรจุกระสุนแล้วนะครับจะมีน้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัม ความยาวตั้งแต่พานท้ายจนถึงปลายลำกล้องประมาณ 29 นิ้วครับ เฉพาะส่วนลำกล้องยาวประมาณ 14 นิ้วใช้กระสุนขนาด 40 มิลลิเมตรโดยบรรจุครั้งละ 1 นัดนะครับ M79 นั้นเป็นชื่อเรียกเฉพาะตัวปืนเท่านั้นครับคุณผู้ชมส่วนกระสุนที่ใช้เราเรียกว่ากระสุนขนาด 40 มิลลิเมตรก็จะมีให้เลือกใช้หลากหลายแบบแตกต่างกันไปตามภารกิจครับอย่างเช่นระเบิดสังหารบุคคล กระสุนควันแก๊สน้ำตาปราบจลาจลหรืออีกหลายภารกิจนั่นเองครับ เอาละครับคราวนี้คุณผู้ชมตามผมมาครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่าเจ้า M79 นี้ มีอานุภาพทำลายล้างมากน้อยแค่ไหนครับ โดยเราจะจำลองการยิงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับโดยการใช้กระสุนระเบิดที่หวังผลเพื่อสังหารบุคคลชนิด M406 สังเกตง่ายๆครับกระสุนจะมีสีกากีแกมเขียวและมีสีเหลืองคาดแบบที่เห็นอยู่นี้ครับ เมื่อหักกระบอกปืนออกเพื่อบรรจุลูกเข้าไปที่ด้านท้ายแล้วพับกระบอกปืนกับพานท้ายกลับไปติดเข้าด้วยกันอีกครั้งเช่นนี้ก็พร้อมที่จะยิงแล้วครับ ส่วนวิธียิงส่วนมากก็จะยิงเป็นวิถีโค้งเพื่อให้ได้ระยะและมีมุมตกกระทบต่อเป้าหมายอย่างแม่นยำ โดย M79 มีระยะยิงหวังผลไกลสุด 350 เมตร เมื่อกระสุนกระทบเป้าแล้วระเบิดจะมีสะเก็ดกว่า 300 ชิ้นพุ่งออกมาโดนเป้าหมายในรัศมีอันตรายฉกรรจ์ 5 เมตรครับซึ่งเสียชีวิตได้ทันที หรือจะใช้ยิงกระสุนแก๊สน้ำตาชนิด M651 ที่หัวกระสุนเป็นสีเทาแถบสีแดงแบบนี้นะครับจะมีแก๊สน้ำตาบรรจุอยู่ 53 กรัมสามารถเผาไหม้ได้ 25 วินาทีครอบคลุมพื้นที่ 120 ตารางเมตรครับ คุณผู้ชมครับในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเกิดความขัดแย้งทางการเมืองอาวุธสงครามถูกนำมาใช้ในการประหัตประหารกันระหว่างการชุมนุมนะครับ ยิงอาวุธสงครามใส่กลุ่มผู้ชุมนุมใส่พื้นที่ราชการใส่บ้านเรือนประชาชนรวมไปถึงพื้นที่การค้าต่างๆครับความเสียหายที่เกิดขึ้นนอกจากทรัพย์สินเสียหายแล้ว ยังเกิดผู้บาดเจ็บจำนวนมากมีตัวเลขของผู้เสียชีวิตไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลเพิ่มเติมครับจากจอใหญ่ตรงผนังตึกนี่ครับคุณผู้ชม หากย้อนเวลากลับไปเราจะรู้กันว่า M79 นั้นถูกนำมาใช้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละปีนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2552 ครับ สถิติการยิงลูกระเบิดแบบ M79 นั้น ในช่วงเดือนเมษายนปี 2552 หรือสงกรานต์เลือด มีการยิง M79 2 ครั้งรวม 2 ลูกครับ ถัดมาอีก 1 ปีครับ ปี 2553 ในช่วงเดือนพฤษภาคม หรือที่เรียกว่าพฤษภาเลือด มีการยิง M79 39 ครั้งจำนวน 41 ลูกครับ ครั้งล่าสุดครับคุณผู้ชม ในช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปส.และกลุ่มอื่นๆที่เกิดขึ้นนั้น มีรายงานว่านำ M79 นั้นมายิงใส่พื้นที่ชุมนุมและพื้นที่ต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 34 ครั้ง รวมทั้งสิ้น 56 ลูกครับ